ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็เตรียมเปิดคลิปอีกคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้กำลังสวยๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ย กำลังจะลงนะครับกำลังเตรียมการจะลงอีกแล้ว มื้อนี้ว่าจะพากันไปเบิ่งปลาใหญ่นะครับพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานก็กำลังเตรียมนะครับอุปกรณ์ กำลังเตรียมเหยื่อครับพี่น้อง
เอาเลยพอหน้าข้างไหนค่ะ
เหยื่อเขาก็มีแต่เหยื่อแซ่บๆแล้วมื้อนี้ เหยื่อหอมๆ จับบ่ได้พี่น้องเอ้ย เหม็นขากอนอันนั้นพุ่น แต่น่ะเหม็นยังว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแดกกันละ <laughs> แม่นแนวอื่นดอก <laughs> แนวแนวมันเหม็นเบิ่นว่าแซ่บแต่ ลองมึงพี่น้องว่ามื้อนี้ว่าสิไปลองมึงปลาใหญ่นะครับมื้อนี้ นี่ครับเบ็ดก็เตรียมเรียบร้อยแล้วมีทั้งคันเก่าคันใหม่พี่น้องมื้อนี้ ครับจะไปลองเบิ่งพอได้เลี้ยอย่าบ่บู้มื้อนี้ จะไปเบิ่งปลาใหญ่นะพี่น้องอาจจะซ่าจักหน่อยนะครับมื้อนี้
ถือไว้ในนี่ได้บ่นี่นะ
ครับเดี๋ยวรอชมตอนลงน้ำครับพี่น้องครับ ครับผมนี่ลงเหยื่อแรกเลยนะครับพี่น้องลงแล้วรอรับรอชมนะครับรอรับชมว่าสิเป็นได้ครับเหยื่อแรกสิจักนาทีครับ มามื้อนี้ก็สามพน้องคือเก่าครับ ผ่านสร้างผ่านตีบนะครับกับสุดรอคือเก่าครับคนเก่าคนเดิม นะครับผ่านแจงนะครับ เดี๋ยวรอรับชมนะครับว่าสิจักนาทีครับสิได้ปลานะครับ ลองเบิ่งนะครับมื้อนี้ว่าจะมาเล่นปลาใหญ่เพิ่นว่าเอาของน้อยก่อนเล่นของน้อยๆมึงก่อนเพื่อมันได้ที่จังเล่นของใหญ่เพิ่นว่า นะครับเดี๋ยวรอรับชมครับพี่น้องครับครับมาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่มาแล้ววานี่ของท่านสร้างมันครับ โอ้ยอย่างสวยงามพี่น้อง ลองคันใหม่ของเพิ่นนะครับเพิ่นเอาคันใหม่มาโชว์มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นลองของใหม่นะครับเอาของใหม่มาโชว์มื้อนี้ว่ามันลองงัดปลาดูสิงัดขึ้นบ่เพิ่นนะ ไปคันน้อยๆนะครับ ได้มาจากผู้สนับสนุนครับพี่น้อง นะครับ คันนี้ได้มาจากผู้สนับสนุนนะครับเมียเพิ่นลงทุนซื้อให้นะครับผู้สนับสนุนใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับ เอามาอีกแล้วครับมาอีกแล้วพี่น้องรอบแก้มือของพันตีเปิ้นครับของเซียนตีเปิ้น รอบเมื่อกี้ขึ้นมาแต่เขียวเพิ่นมารอบนี้เอาขี่ย่อยดากจังหวัดเพิ่นว่าติดขึ้นมาแน่นอนพี่น้องเพิ่นว่ารอบนี้ แก้มือครับแก้มือเพิ่นว่า อันนี้ขึ้นมาแล้วพี่น้องตัวเห็นตัวแล้วครับพอดีงามๆ นะครับสำหรับใส่ปลาน้อยนะครับมื้อนี้เฮามาเล่นใส่ปลาน้อยกันนะครับ ทีแรกว่าจะไปเล่นปลาใหญ่ครับเพิ่นว่าลองของน้อยสักก่อนเพิ่นว่า อันนี้เขาต้องขาของน้อยก่อนจะไปขาของใหญ่เพิ่นว่าให้ลองมึงสักก่อน ครับผม เอามาแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วครับโอ้ยเสี้ยนตีเพิ่นครับหมานยังไง นะครับเพิ่นมานะครับ มาแท่นเสี้ยนสดนะครับเสี้ยนสดกับขาเป๋คือเก่าแหละพี่น้องไอ้มื้อนี้เพิ่นเป็นผู้รับเหมา มื้อนี้เป็นผู้รับเหมานะครับพี่น้อง เหลือแต่พานตีมาแท่นพานสดนะครับมื้อนี้โอ้หมันขนาดพี่น้องหมันขนาด ของมือคลิปหลดเสยตุยอยู่ครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ ของพานสร้างครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาเบิ้งครับมาเบิ้งสิใส่ไงใส่งามซ้ำใดครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับคันโกงครับ เอาครับสงสัยสิใส่งามอยู่พี่น้องเอ้ย สงสัยสิใส่งามอยู่เด้อครับ เบิ่งใส่แล้วเบิ่งใส่แล้ว นั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้บานนะ สงสัยสิโตใหญ่โตเตบานนี่พี่น้อง สัตว์ใหญ่มาจากครับพี่น้อง โอ้ยเราขึ้นมาแต่หมากเบ็ดพี่น้องเอ้ย เบ็ดก่อกันเพิ่นว่าครับ มาแล้วครับมาแล้วมาเบิ่งโตมาเบิ่งโตพี่น้อง มาเบิ่งโตครับ โอ้ใส่สวยครับพี่น้องเห็นมาพี่น้อง ใส่งามครับ โอ้คือเป็นตะขึ้นยากแต่น้อยเอ็นหน่อยเนาะ
เอ็นเบอร์ห้าสิบนะ
ค่อยๆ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 สวยครับโลกว่าครับพี่น้องขอเบิ่งไส้ครับเบิ่งไส้
สองโลสองโล
ไส้สองโลครับพี่น้องมื้อนี้สมแล้วที่มาเฮามานั่งเบิ่งนะครับมาหาเบิ่งปลาใหญ่ครับพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม ครับมาคือกันพี่น้องมาคือกัน ใส่กำลังสวยครับ ตามหลังมาติดๆคือกันพี่น้องเอ้ย ของพานแจงครับของหัวหน้าหัวเรือครับของหัวเรือ มีแต่หัวหน้าสร้างเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยหัวหน้าสร้างเพิ่นนำมีแต่บักใหญ่ๆ แต้มเพิ่นนำสูง นี่ของแจงมีแต่ตัวน้อยๆบาทเลยตุ้ย เอาพี่น้องใส่น้อยลงเรื่อยพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ยพุ่นนะ สงสัยสิเป็นปลาลูกคอกพี่น้องไอ้บาทเนี่ยห้องหมาไม่กินกลางเลยแบบนี้ตุ้ย มาอีกแล้วครับพี่น้องของพานสร้างมันครับมาอีกแล้วครับหมูปลาลูกคอกตัวเมื่อกี้นะครับสุดเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเลย มันเป็นปลาลูกคอกครับ <laughs> กินจนบ่รู้สึกพี่น้องเอ้ย ใส่สองขีดนี่แหละครับผม เอามาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว ใส่นี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยสงสัยเป็นปลาลูกคอกคอกเดียวเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นได้โชว์โตพี่น้อง มาแล้วปีนทองละงางละงางมาเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ ปลาลูกคอกคอกเดียวนี่แหละครับหาแม่มันอยู่ครับแม่มันจะไปใส่ครับพี่น้องนั่นนี่ครับโชว์โตแล้วครับ มาอีกแล้วพี่น้องของเพิ่นมาอีกแล้ว ของผ่านสั่งมาอีกแล้วครับพี่น้อง หัวหน้าทีมมันเอาตลอดเลยครับมื้อนี้ มันตัวน้อยหลายก็บ่อยากถ่ายเลยพี่น้องเอ้ยถ่ายไปถ่ายมาอย่างนี้ มีแต่ปลาลูกคอกพี่น้องไอ้มื้อนี้ งัดตัวใหญ่บ่กี่ตัวครับ ใส่พอดีงามๆครับนี่ละแต่มันเป็นปลาลูกคอกเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นหมามากินกลางแล้วพี่น้องเอ้ย เอาครับของหัวหน้าตีเพิ่นก็หากันมาครับพี่น้องครับนี่แหละครับกลางเรือครับกลางลำเรือปลาลูกคอกชุดเดียวกันเลยพี่น้องเลย นี่แหละตัวใหญ่เพิ่นเอาไปสิแตกไปแล้วเหลือแต่ตัวน้อยไว้ให้สิแตกอยู่นี่ครับ บ่ได้หากนะเพิ่นล่ะผู้นั่งอยู่หัวกันเลยครับพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องมาต่างจากเพิ่นแล้วพี่น้อง ต่างจากเพิ่นแล้วบานเนี่ยปลากดครับปลากดใส่กำลังงามครับพี่น้อง ใส่สวยครับ ตัวมันสี่ขีดห้าขีดนี่แหละครับพี่น้องของแจงครับของแจงของคนรอครับผม อ่าห้องหมาไม่กินกลางได้แล้วพี่น้องบานเนี่ยมาเด้อ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วปลากดหน่อยเพิ่นว่า นั่นนะครับสวยงามครับสวยงามใส่ดีครับ เสร็จอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเสร็จอีกแล้วดึงขั้นโกกขั้นโกงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยไตเลดละบานเนี่ย โอ้แต้มน้ำขาดเลยครับพี่น้องเพิ่นมาเนี่ย ขาดจุดปุดเลยว่ามันขี่เสลวดพี่น้องเอ้ย บ่น่าครับมันโซ่ตัว ว่าจะไปหาสาวลาจักบับจักแวบตัวดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไป ย่านเพิ่นตัวอันนั้นเนาะเฮ็ดคือเฮาบ่มีพ่อบ่มีแม่นี่เลยบ่อยากไป ยามเพิ่นได้เฮาแล้วว้ายเพิ่นก็จื้อเจือนแล้วพี่น้องเพิ่นก็นับแต้มเลยแล้ว สาวลาวก็เด้ ย่านเพิ่นคิดว่าเฮาบ่มีพ่อมีแม่นี่ล่ะบัดเพิ่นบัดเพิ่นได้กินเฮาแล้ว เพิ่นก็ปากะถิ่มซะแล้วเนาะพี่น้องเฮ็ดคือเฮาบ่มีพ่อมีแม่นี่แหล้ว มาถึงตอนแรกนะครับสรุปผลงานครับสรุปผลงานนะครับ นี่แหละครับฝีมือครับ นี่นะครับสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่พี่น้อง สัตว์ใหญ่ได้มาสองนะครับตัวละสองโลนะครับโลสองโลนะครับ นะครับพานใหญ่เพิ่นได้นะครับพานใหญ่เพิ่นได้มานะครับ
สรุปผลงานบัดนี้
นี่แหละครับสรุปผลงานตอนเย็นนะครับคันเบ็ดคันหมานนะครับ คนกับหมานนะครับบ่แม่นหมาคนหมานครับ นี่แหละครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับก็อยู่ที่ประมาณห้าโลถึงเจ็ดโลนะครับยังมาท่านได้ใส่ตาสังมึงนะครับ เอาซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับซับคาใบมะกรูดหัวทิ้งไข่ โอ้ลืมก้าวครับเอาซ้ำนี้เลยพี่น้องฝากติดตามกันนะครับขอบคุณครับ